สาวรถพังได้คุณตาร้านบะหมี่ช่วยไว้เศร้าแทนไม่มีลูกค้าขอแรงชาวเน็ตช่วยอุดหนุนเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์สนั่นในโลกออนไลน์หลังจากผู้ใช้ Facebook ชื่อสิรินิ้งได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่ทำให้เธอตกใจจนสติเกือบหลุดที่เกิดจากความไม่รอบคอบของตนเองโดยเธอได้เล่าเหตุการณ์ในตอนนั้นเธอยืนวิตกอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อก่อนที่จะไปยืมโทรศัพท์คุณตาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆพร้อมกับเล่าว่ารถของเธอพังทั้งยังไม่ได้เอามือถือมาเลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรซึ่งคุณตาก็ใจดีให้ยืมโทรศัพท์ทว่าเธอก็ไม่สามารถติดต่อใครได้เลยเธอจึงเอามือถือคืนและนั่งรอที่ร้านคุณตาเพื่อจะมีใครโทรกลับมาสักพักคุณตาก็ให้มือถือไว้ที่เราแต่ก็ยังไม่มีใครโทรกลับมาก่อนที่คุณตาจะพูดกับเธอว่าให้เธอนั้นโทรไปเรียกแกร็บโดยใช้มือถือของตนแต่คุณตาก็เข้าแอปที่เป็นสำหรับ partner เธอเลยบอกว่ามันต้องใช้อีกแอปซึ่งในขณะนั้นที่เธอกำลังลงทะเบียนแอปให้คุณตาอยู่นั้นคุณแม่ของเธอก็ติดต่อกลับมาแล้วให้เพื่อนที่อยู่ในเมืองมารับเราไปส่งที่หอแต่คุณตาก็ยังให้มือถือไว้ที่เธอก่อนแต่เนื่องด้วยคุณตาเป็น partner กับทางแอปคุณตาก็ได้บอกกับเธอว่าถ้ามีออเดอร์บอกพ่อด้วยนะขณะที่นั่งมองดูมือถืออยู่พักหนึ่งก็สังเกตว่าร้านคุณตาไม่มีออเดอร์ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ในตอนนั้นเธอรู้สึกว่าคุณตามีน้ำใจกับเธอมากทั้งยังพูดจาดีกับเธอมาตลอดเธอเลยอยากจะแชร์ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณตาให้เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ให้ได้ไปลองชิมร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณตาดูหรือจะสั่งแกร็บก็ได้พร้อมกับบอกว่าช่วยกันอุดหนุนคุณตาเยอะๆนะคะแกมีน้ำใจและใจดีมากแถมก๋วยเตี๋ยวก็ยังอร่อยก่อนจะติดแฮชแท็กบะหมี่เกี๊ยวหลังกันยาแฮชแท็กเซเว่นหลังกันยาจังหวัดขอนแก่นแน่นอนว่าหลังจากที่เธอได้โพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปนั้นก็มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากและแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วกว่า 1.8 หมื่นครั้งพร้อมทั้งยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความใจดีของทั้งคู่ที่มีต่อกันบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้ใจฟูได้ไม่ใช่น้อยและแสดงให้เห็นว่าความมีน้ำใจนั้นยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ